สวัสดีครับขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรวันนี้เดินทางมาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองพบปะกับสามีภรรยาคู่หนึ่งมีปัญหาสุขภาพและก็ได้ดื่มสมุนไพรคาวตองไปแล้วผลตอบรับดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะมาติดตามไปพร้อมๆกันวันนี้หนุ่มยศสุนทรมาพร้อมกับอาจารย์นักจัดรายการอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็ขอเชิญอาจารย์แนะนำตัวทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมสุโขพิญโยเจ้าของคลื่น เก้าสิบจุดห้า และคลื่น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ หมื่น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เพื่อคุณนะครับ เราทำงานตรงนี้เพื่อสุขภาพ จึงนำทีมงานของคุณยศสุนทรมาสัมภาษณ์ ท่านที่อยู่หมู่บ้าน หนองเสม็ดแดงตรงนี้นะครับ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ฉะนั้นก็คุณยศสุนทรเขาจะมาสัมภาษณ์เรื่องตรงนี้ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ เชิญนะครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอเชิญคุณผู้ชายแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับชื่ออะไรครับ
หนูวันศรีใสครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดปีละ
สี่สิบแปดปี
อืมครับอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับ
บ้านเลขที่
หนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หมู่
หมู่สี่ครับ
บ้าน
บ้านหนองเสม็ดแดงตำตำบลกองดินอำเภอแกลงครับ
อำเภอ อ่าครับจังหวัดระยองเนาะ
ระยองครับ
ครับแล้วก็คุณผู้หญิงล่ะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกัลยาศรีใส
คุณกัลยาศรีใสตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าปีนะครับสองท่านนี้ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีปัญหาสุขภาพด้วย ได้มาดื่มสมุนไพรคาวตองนะครับเริ่มต้นจากคุณกัลยาก่อนก็แล้วกันนะครับมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับ
เป็นนิ่วแล้วก็
เป็นนิ่วในไต
จ้ะ
อือหือ
แล้วก็ปวดข้อ
ครับปวดข้อ
ปวดหลัง
ปวดหลังอืมทุกข์ทรมานมากไหมครับ
มาก
อ่าอย่างเช่นว่าอาการที่เป็นนิ่วในไตนี่นะครับที่แสดงออกมาเนี่ยออกมายังไงบ้างครับ
มันปวด
ปวดที่หลังเนี่ยเหรอ
มันปวดที่ท้อง
ปวดที่ท้อง
แล้วก็ปวดหลัง
ปวดมากไหมครับ
มาก
ปวดประจำไหมปวดบ่อยไหม
จ้ะประจำ
ทุกวัน
ทุกวัน
วันละหลายครั้งไหมครับ
หลายครั้ง
หลายครั้งเลย
เวลาล้างชามเนี่ยยืนไม่ได้เลย
อืม
ยืนแล้วปวดร้องโอยโอยเลยเนี่ย
ครับ นั่นคือปวดมากเลย
มาก
นะฮะปวดหลังมานานหรือยังครับเนี่ย
หลายปีไปหาหมอก็ไม่หาย
เวลาเราปัสสาวะนี่เป็นยังไงบ้าง
มันก็ ปัสสาวะมันก็ ฉี่บ่อยแล้วก็ปวดอ่ะ
ฉี่บ่อยแล้วก็ปวด
จ้ะ
อืมครับคุณหมอเนี่ยไม่ให้ผ่าตัดงี้เลยครับ
ไม่
ไม่ให้ผ่าตัดให้ยาให้อะไรมากินไหมครับ
ก็ให้ยามากินก็ไม่หาย
เป็นมาประมาณกี่ปีแล้วนะครับ
ก็เพิ่งจะรู้แต่ไม่รู้แต่หลังเนี่ยมันปวดมานานแต่นิ่วเนี่ยเพิ่งรู้หมอเขาว่าเป็นนิ่วเขาสงสัยว่าเป็นนิ่วแล้วก็ให้ยามากิน
อืม แต่การ แต่การบอกเหตุก็คือปวดหลังว่างั้นเถอะ
จ้ะปวดมากหลังอ่ะ
ปวดมากเลยเหรอครับ
ปวดจนยืนล่างจานเนี่ยยืนจนยืนไม่ไหวอ่ะ
เวลาหลับนอนพักผ่อนนี่ปวดไหมฮะ
ปวดนะ
เหรอครับ
ปวดปวดเมื่อยเหมือนใครมาตีอ่ะ
มีบางคืนที่นอนไม่หลับมีไหมครับ
แทบทุกคืนอ่ะ
แทบทุกคืนด้วยโอ้โหจริงเหรอครับเนี่ย
จริง
อืม ก็ทุกข์ทรมานพอสมควร
แล้วมากินข้าวตองเนี่ย นอนหลับสบาย
ครับ มารู้จักกับสมุนไพรคาวตองนี้ได้ยังไงครับ
ที่แรกก็ฟังรายการสถานีคลื่นเก้าสิบเนี่ยจุด
ใครเป็นคนจัดรายการครับ
คุณหนุ่มยศสุนทร
ครับ ในคลื่นของอาจารย์สุโขนี่เนาะ
จ้ะ
ครับ ได้ฟังบทสัมภาษณ์ตอนแรกนี้เชื่อไหมครับ
แฟนเขาบอกก็ยังไม่เชื่อยังยังยังตัดสินใจอยู่เป็นอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ ครับ พี่นุบันบอกไม่เชื่อ
จ้ะ
เป็นอาทิตย์ค่อยตัดสินใจ ก็ถือว่าไม่นานนะครับ พอได้สมุนไพรคาวตองมาดื่มแล้วนี่นะครับ ก็มีอาการที่มันตอบรับในร่างกายเรายังไงบ้างครับ
ดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นในส่วนไหนเริ่มต้น
จากการปวดหลังก็หาย
มีการ มีการกระทุ้งก่อนไหม
มี
กระทุ้งยังไงครับ
มันฉี่บ่อย
เออฉี่บ่อย
แล้วก็ปวดตามข้อปวดทุกข้อปวดแบบว่าปวดทนไม่ไหวอ่ะ
อ้าว อ้าว กินคาวตองแทนที่จะหายปวดกลับปวดมากขึ้นไม่ตกใจเลยครับ <laughs> กลัวเหมือนกัน
มันก็กลัวกันนะ กลัว
เออนะครับ แล้วทำยังไงเนี่ย ทั้งทั้งทั้งที่กลัวนี้ยังกินอยู่เหรอฮะ
กินกินไปเรื่อยๆ
อ่ากิน
แล้วก็ดีขึ้น
กินเพราะความเชื่อว่า
ไงก็ต้องหาย
ยังไงก็ต้องหายปวด
อ่า
เออ แล้วปวดนี่ปวดนานไหมครับ
ประมาณครึ่งเดือนอ่ะ
ประมาณครึ่งเดือน
จ้ะ
อาการค่อยดีขึ้น
ดีขึ้น
อ่า นะครับ อย่างอาการปวดหลังก่อนนี่เนาะ แต่ก่อนเห็นบอกว่าปวดทุกวันเลย กลางคืนเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนด้วยซ้ำไป
ใช่
เวลาทำงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ เวลานั่งอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
ครับ ตอนนี้เนี่ยครับ สามารถที่จะนอนได้เป็นปกติดีไหมครับ
ปกติ
ปกติไม่ปวดไม่เมื่อยแล้ว
ไม่ปวด
ครับ อาการฉี่บ่อย
ก็เริ่มดีขึ้นหาย
อ่า อ่า ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
ครับ มีอาการที่รู้สึกประทับใจอย่างอื่นอีกด้วยไหมครับ ร่วมด้วยไหม
ก็มีที่ปวดตามเข่าอ่ะหาย
ปวดตามเข่า มีการปวดตามเข่าด้วยนะครับ
ใช่
เข่าเสื่อมหรือยังไงครับ
ก็ไม่รู้ไปหาหมอเขาก็ไม่บอกแต่ก็ให้ยามากิน
ครับ อาการปวดเข่านี้ปวดมากไหมครับ
มากปวดบางทีลุกขึ้นอ่ะเหมือนยังไงต้องเท้าพื้นก่อนอ่ะ
อืม ครับ ต้องเท้าพื้นก่อน
แล้วลุก
แล้วก็เอา
ยังไง
เอาก้นขึ้นก่อนนี่แหละ
ใช่เออเนี่ย
โอ้โห ปวดเข่านี่ปวดมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้ยหลายปี
หลายปีเหมือนกันแล้วพอทานคาวตองไปแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
มันปวดเพิ่มมากขึ้นไหมตอนแรกๆ
ปวดเพิ่ม
ปวดเพิ่มมากขึ้นอีก
อ่า
ประมาณกี่วันถึงค่อยๆคลายออกครับ
ประมาณในอาทิตย์นึงอ่ะ
ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะอืม
อ่า
ครับ ตอนนี้นะครับ อาการปวดเข่าที่บอกว่าต้องพยุงก้นขึ้นก่อนนี่นะครับ เอามือเท้าพื้นตอนนี้นะครับ ลุกขึ้นได้เป็นปกติดีไหมครับ หรือว่าต้องเท้าเหมือนเดิม
ปกติ
ปกติ
จ้ะ
อืม ตอนนี้กินมาหมดนานหรือยังครับ กี่ขวดละ
ก็เนี่ยกินสองคน เข่าขวดที่สามอ่ะ
สองคนเข้าขวดที่สามก็คือคนละประมาณ
หมดหมดไปสองขวดละ
สองขวด
ครับ
ครับ ก็ประมาณคนละขวดกว่าๆ
ขวดละขวด
อ่า
คนละขวดก็แล้วกันเนาะ
ฮะ
อ้าว ครับ ก็ทีนี้นะครับมาถามถึงคุณพ่อบ้านนะครับ หลังจากที่กินสมุนไพรข้าวตองไปแล้วนะครับ มีอาการที่บอกว่าเกี่ยวกับปวดหัวไหล่ใช่ไหมฮะ
หัวไหล่
อ่า ปวดหัวไหล่นี้ทุกข์ทรมานมากไหมครับ
มันก็ มันก็ไม่มากเท่าไหร่นะแต่มันก็เป็น
ไม่มาก
มันเป็นรำคาญ
เป็นรำคาญมากกว่า
มากกว่า
เป็นมาประมาณกี่ปีละ
เพราะ ปีประมาณปี
ปีกว่าๆปีหนึ่ง
ครับ กว่าๆเนี่ยประมาณปีกว่า
อืม ครับ
มันก็ ทำงานลำบาก
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้มือ
อืม
ที่มันเป็นที่หัวไหล่ใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยคือกักคือกักมันเลยกลายเป็น
กึกกักกึกกัก
ทำงานลำบากตัวเอง
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นรำคาญแต่มันก็ปวดนะตอนมันกึบกับเนี่ยมันจะปวด
ครับ ครับ
คล้ายๆแบบเส้นหรือกระดูกมันจะแตกหรือจะเล่าไงก็ไม่รู้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะในความรู้สึกของเรา
คล้ายๆฮะเวลามันเปียบมันมีเวลามันเปียบแล้วมันจะลงมาดึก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 คล้ายๆในในนะ
ครับ เอ่อ ครับการทำการทำงานนี้เป็นปกติหรือว่าผิดปกติอย่างไรบ้าง
แต่หลังจากที่มากินคาตองเนี่ยมันก็บรรเทาลงมาเยอะเลย
ครับ
แต่มันยังไม่หายดีอะ
อ่า ครับแต่ว่าเห็นบอกว่านะครับตอนแรกเนี่ยก็ฟังรายการฟังบทสัมภาษณ์เนี่ยเนาะไม่เชื่อเหรอครับ
มันก็ห้าสิบห้าสิบอะ
ห้าสิบห้าสิบในตอนนั้นพอฟังบทสัมภาษณ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนแรกๆเลย
ครับ ก็คิดดูว่าเอ๊ะมัน
จะจริงหรือ
สมุนไพรตัวนี้มันก็แล้วอำนาจเอามาลองดูได้
อ๋ออ๋อก็คือ
ก็เลยคิดอย่างนี้คือ ของมันลองได้นะ
อืมของมาลองได้ใช่
อ่าของมันลองได้ก็รู้สึกว่าก็ได้ผลพอสมควร
ครับ ครับ
ที่ที่กินมานะแต่
ครับตอนนี้อาการปวดหัวไหล่ของเรานี้ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
มันก็ดีขึ้นไปถึงเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์กันนะ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรแต่มัน บางครั้งมันจะมีในในนิดหน่อยนิดหน่อย
อืมเหลืออยู่นิดนึง
อ่ะเลยอยู่นิดหนึ่ง <laughs> นิดนิดก็จะหลุดอยู่แล้วว่ากันแต่
นิด เดียวประมาณเนี้ย โอ้โหนะครับแค่ขวดเดียวเองเนี่ยนะ
<laughs> ครับขวดเดียว
เออครับ
ที่กินมาเนี่ย
ที่กินมาสองท่านด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนุ่มยศสุนทรจะถามทางคุณแม่บ้านนิดนึงนะครับว่ารู้สึก
ครับ
พอใจไหมครับ
พอใจ
ถ้าวัดเป็นคะแนนความรู้สึกนะครับอยากจะให้สมุนไพรคาวตองกี่คะแนนครับ
ร้อยหนึ่ง
ให้ร้อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วพ่อบ้านนี่อยากจะให้กี่คะแนนครับ
ผมเอาแปดสิบแล้วกันเพราะว่ามันยังเหลืออยู่นิดนิด
ให้แปดสิบ นิดหนึ่งเนาะ <laughs>
<laughs>
ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าพูดถึงบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกนะ
ครับ
นะครับถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กล้าที่จะควักตังค์ซื้อเนาะ
อ่า
นะครับอยากจะถามนิดนึงนะครับว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินเราไหม
คิดว่าคุ้มก็คุ้มอยู่อะ
คุ้มอยู่เนาะ
เพราะว่ามันให้ความสะดวกเหมือนกันนะ
ครับไม่แพงเกินไป
ไม่แพงเกินไป
ครับขวดแรกกับขวดที่สองขวดแรกกับขวดที่สองขวดไหนแพงกว่ากันครับ
แต่ความในใจของผมมันก็เสมอกันเนี่ย
เสมอกันเลย
เพราะว่าตั้งใจจะลองมาดูแล้วก็ต้องลองไง <laughs> ก็ไม่ได้คิดอย่างไรหรอกคิดว่ามันก็เสมอภาพเนี่ย
<laughs> อืม ครับ ตอนนี้เชื่อมั่นหรือยังครับว่าสมุนไพรคาวตองเนี่ยดีจริง
ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ย
เออเนาะ
แต่ก็ดูกันไปเรื่อยๆ
ครับแล้วอย่างคุณแม่บ้านนี้อาการปวดหลังเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้
ตีขึ้นหาย
ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กลับมาปวดเลยเหรอ
อืม เมื่อก่อนนั่นปวดทนไม่ไหวอะแบบว่านอนยังปวดอะแต่ตอนนี้หายดีขึ้น
โอ้ ที่พูดมานี่เป็นเรื่องจริงไหมครับเนี่ย
จริง
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ เมื่อก่อนยืนล้างจานยังยืนไม่ได้อะเดี๋ยวนี้ธรรมดาตื่นมาจะโอยอ้ายดีไม่มีการโอยอ้ายอะ
ผู้ฟังรายการทั่วประเทศนะครับ
จ้ะ
จริงนะครับ
จริง
จริงเนาะอ่าไม่โกหกกันนะ
อ่า ไม่โกหก
อ่าเหอก็รู้สึกว่าสุขภาพนี้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
อ่า
อืมตอนนี้มีผู้ฟังรายการจากหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยก็ถือว่า สองท่านนี้เป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับที่ได้หนุ่มยศสุนทรได้มีโอกาสมาทำบทสัมภาษณ์นะครับอยากจะให้ทาง สองท่านนี้นะครับฝากความในใจไปหาคุณผู้ฟังที่ฟังรายการที่เขาอาจจะฟังรายการเหมือนกับเราในตอนแรกๆแล้วยังลังเลใจอยู่ไม่มั่นใจนะครับช่วยเชิญชวนกันมาดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรคาวตองนิดนึงครับเชิญครับ
ถ้าใครเป็นปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกหรือเป็นโรคเป็นนิ่ว ตัดสินใจได้เลย
เอามากินเถอะ
เอามากินเถอะ
ไม่ต้องเสียดายตังค์
ขวดแรกอ่ะ ถือว่าแพงแต่ขวดที่สองไม่แพง
ขวดที่สองไม่แพงเลยโอ้โห
จ้ะ
เหมือนในสปอร์ตเลยนะเนี่ย <laughs> ครับอ่าแล้วพ่อบ้านนะครับพ่อหนูบันนะครับอยากจะฝากความในใจไปถึงผู้ฟังทางบ้านว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็ ลองมากินดูกันดูก่อนเพราะว่า มันก็บางคนเขาก็ยังไม่รู้นะเราก็แนะนำกันไป
ครับ
ต่อต่อกันไปถ้าคนไหนได้กินได้ผลอะไรเราก็ต่อกันไป
ครับ
เพราะว่า กับตอนที่ผมกินผมก็คิดว่าดี
ครับตอนนี้มีบ้านแถวหมู่บ้านของเรานี่กินกันหลายคนไหมครับ
มี
หลายคน
หลายคนนะนะ
มีมีใครบ้างครับลองเอ่ยชื่อนิดนึง อ่าจำได้ไหมครับ
คุณประเทืองใจช่วยแล้วก็การดาแล้วก็
ครับ
ชื่ออะไรเจ๊ทำก็ชื่ออะไรคุณชอบ
เออ ครับเอามากินแล้วก็
ก็
สามคนสี่คนแล้วเนี่ย
แล้วก็ลุงเซาชื่ออะไร
ลุงเสา อืมหืม
อ่า
ครับ
ลุงสาว
ก็หลายคนพอสมควรนะเนาะครับวันนี้หนุ่มยศสุนทรนะครับมาเยี่ยมถึงบ้านเนี่ยนะครับมาจ้างพูดกี่บาทครับเนี่ย
ไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้างนะ
จ้ะ
ที่พูดมานี่คือมาจากความรู้สึกจริงๆ
จริงๆ
จากใจจริง
ใจจริง
อยากจะบอกเป็นวิทยาทานเป็นกรณีศึกษาด้วย
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับก็อย่างนั้นนะครับก็ส่งท้ายด้วยการอยากจะให้ทั้งสองท่านนี้นะครับช่วยบอกชื่อแล้วก็ที่อยู่อีกครั้งหนึ่งเผื่อบางท่านอยากจะมาเยี่ยมเยือนนะครับหรือว่าอยากจะโทรศัพท์มาสอบถามอย่างเงี้ยเนาะ นะครับช่วยบอกชื่อนิดนึงครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมหนูบันศรีใสครับอยู่ แกลงระยอง
ครับ
หมู่สี่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ แปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดเนาะ
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่ง
เออครับก็มาเยี่ยมได้
ก็มาเยี่ยมได้ที่นี่นะครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์
จำไม่ได้อยู่ในนั้น
จำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อยู่ในนั้น
จำไม่ได้
มันมีตั้งแต่อยู่ในเครื่องอย่างเดียวครับ
อยู่ในเครื่องอย่างเดียวเนาะเอออ่ะนะครับเดี๋ยว รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดึงข้อมูลมาอยู่นะครับว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับ อ่าเบอร์นี้ใช่ไหมครับที่ลงบันทึกไว้นะครับที่ทีมงานของเรา
ใช่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
บันทึกไว้ ครับเบอร์อะไรครับบอกด้วยครับ
มองเห็นแล้ว
ผมมองไม่เห็นแล้วครับ
มองไม่เห็นเดี๋ยวน้องมิวสุนทรอ่านให้ก็แล้วกันเนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับก็เลยอาจจะขลุกขลักนิดนึงเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับโทรศัพท์มาสอบถามคุณกันคุณกัญญานะครับแล้วก็คุณหนูบันได้เลย
ครับครับได้เลยครับ
นะครับสองสามีภรรยาเนาะพร้อมที่จะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น
ครับ ได้เลยครับ
อ่าครับผมโอเคครับก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยร่วมรายการกับหนุ่มยศสุนทรขอให้ทั้งสองท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นไป นะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ